สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันพุธที่ 7 กรกฎาคม 2564 ค่ะ วันนี้ลักษณะอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นเหมือนปรือมังมาติดตามพร้อมๆกันค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นเวลาที่1ค่ะรองมรสุมค่ะผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะก้าวสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนค่ะ มาดูลม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นค่ะ มาดูภาพถ่ายดาวเทียมเวลาที่90 นาทีค่ะตรวจพบกลุ่มเมฆหน้าแน่นค่ะปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยค่ะ มาดูเรดาร์ชุมพรเวลาที่95ค่ะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน บริเวณจังหวัดชุมพรตอนล่างและก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะมีแนวโน้มการเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกค่อนทางเหนือค่ะ มาดูเรดาร์สทิงพลาเวลาที่95เช่นเดียวกันค่ะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังปานกลางถึงหนักค่ะปกคลุมบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะจังหวัดกระบี่จังหวัด ตรังและก็จังหวัดปัตตานีค่ะอีกกลุ่มหนึ่งค่ะเป็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน บริเวณจังหวัดสตูลค่ะบริเวณจังหวัด Songkhla และก็คาบสมุทรสทิงพลาค่ะมีแนวโน้มการเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกค่อนทางเหนือเช่นเดียวกันค่ะ มาดูรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะวัดได้ 36.5 องศาเซลเซียสที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ค่ะวัดได้ 23.2 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ มาดูรายงานฝนสถานี24 ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่ 7 โมงเช้าของเมื่อวานนี้ค่ะจนถึง 7 โมงเช้าวันนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางกระจายค่ะโดยวัดฝนสูงสุดค่ะได้ 29.5 มิลลิเมตรที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ มาดูภาคใต้ฝั่งตะวันออกมาดูพยากรณ์ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ วันนี้มีฝนเพิ่มขึ้นค่ะโดยมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ค่ะโดยภาพรวมแล้วนะคะวันนี้จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ60ของพื้นที่ค่ะบริเวณจังหวัดชุมพรค่ะสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ60ของพื้นที่ค่ะส่วนบริเวณจังหวัดเพชรบุรีค่ะประจวบคีรีขันธ์พัทลุงจนถึงนราธิวาสเลยค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ40ของพื้นที่ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดค่ะอยู่ในช่วง 24-26 องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิสูงสุดค่ะอยู่ในช่วง 33-34 องศาเซลเซียสค่ะ มาดูคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยค่ะ เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะห่างฝั่งค่ะคลื่นจะสูงอยู่ประมาณ 1 เมตรค่ะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1-2 เมตรค่ะฉะนั้นก็ให้พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ มาดูการไม้สภาวะอากาศในฤดูฝนระหว่างวันที่7ถึง13 กรกฎาคมค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะ ตั้งแต่วันที่7จนถึงวันที่12ค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ60ถึง70ของพื้นที่ค่ะ ส่วนวันที่13ค่ะ จะมีฝนลดลงค่ะ อยู่ในเกณฑ์ร้อยละ40ของพื้นที่ค่ะ มาดูภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างกันมั่งค่ะ วันที่7ค่ะ วันที่7ถึงวันที่11ค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ60ของพื้นที่ค่ะ ส่วนวันที่12ถึง13ค่ะ จะมีฝนลดลงเช่นเดียวกันค่ะ อยู่ในเกณฑ์ร้อยละ30ถึง40ของพื้นที่ค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะ ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ล่ะค่ะ กดติดตามให้กับช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกด้วยค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน